หากมีปัญหาทุกข์ใจ คลินิกเสมารักษ์พร้อมให้คำปรึกษา
ชุมนุมเสมารักษ์เป็นงานส่วนหนึ่งของคลินิกเสมารักษ์ โดยมีบทบาทหน้าที่หลักเกี่ยวกับการป้องกัน ดูแล และสอดส่องพฤติกรรมของนักเรียน รวมไปถึงยังมีบทบาทในการให้ความรู้ ให้คำปรึกษา เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในตนเอง และแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยชุมนุมเสมารักษ์แบ่งขอบเขตในการทำงานและบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายเป็นดังนี้ค่ะ
ประธานชุมนุมเสมารักษ์ มีการดำเนินงานของชุมนุมเสมารักษ์ร่วมกับคณะครูที่ปรึกษาชมรม ให้เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ประสานงานกับคณะครู เพื่อร่วมกันดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นแกนนำในการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวร่วมกับคณะครู
ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ดูแลรับเรื่องตู้แดงเสมารักษ์และตู้แดงเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาสารเสพติดและอบายมุขต่างๆ ร่วมกับคณะครูกิจการนักเรียน ตรวจสอบแล้วส่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการแก้ปัญหา คอยสอดส่องพฤติกรรมต่างๆของนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ ตรวจตราเขตพื้นที่ในโรงเรียนและรอบโรงเรียน
ฝ่ายส่งเสริมกิจกรรมและทักษะชีวิต จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข เช่น วันต่อต้านยาเสพติด วันงดสูบบุหรี่โลก เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขกับหน่วยงานภายในและนอกสถานศึกษา
ฝ่ายประชาสัมพันธ์บริการให้ความรู้ ดูแลและให้บริการกับผู้ที่มาใช้บริการศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ของศูนย์การเรียนรู้ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียนได้ทราบ